นี่คุณมิชแนลพามากินนะครับพามาปนบานเจเอกแล้วนี่วันนี้จะทำปลาเผาก,กันนี่ไงปอ๋ยน้ำบานเลยปลาตะทิมวันนี้เราจะมาทำอะไรกินครับคุณอุ่นเนื้อวัวเนื้อวัววัวนู่นทาบตรงนู้นสามชัน้นนี่วัววัวร้องไง món à dừng anh này là gì của này búa gan nếu này là gì pinset này đấy anh nhìn nheo muối nheo muối chuột chín này đấy hồ đen muối slide trăng thật kinh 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 กุงกรุงกรุงกงนี่ยังดิ้นอยู่เลยนะเนี่ยดูดิอุ้ยหัวหลุด <c oughs> ดิ้นอยู่เลยไปแต่วันนี้ลากๆแล้วจะไปทำปลาเผานะพร้อมยังพร้อมและลุกมือลุยไปอันนี้กันดีกว่าแม่งแข็งปักโคตรลอยไม่รู้แต่โคตรแข็งเนี่ย เป็นไงโอ้ยยังดิ้นอยู่เลยนะไซสบิ๊กๆเลยนะดูนี่อุ่นไปเดี๋ยวแช่แช่น้ำให้มันแห้งก่อนเดี๋ยวไปเตรียมเครื่องให้มันน้ำเลยแช่น้ำให้มันนิ่มปุ๊บนี่จับาจาจจับมาจากษางนี้เลยนะเนี่ย เริ่มไรสัตว์ละดีเราหาเครื่องใส่ปลาก่อนนะให้มันไม่เหม็นคาวหักง่ายๆกะบีไม่มีแล้วกระเทียม <c oughs> บุกล้าวแล้วก้าวเออ ไข้ตะไค้ไข่เนี้วญญายัดท้องปลาก,กับป้างมันจะไปเดินดูไปประกุดกันมา <c oughs> ไ,มไปประกูดวะเห <c oughs> ็นไหมเลือกไปประกุดไปนะครับสัก ใส่ใบหน่อยสดๆจากต้นองกกุดนหอมจะไปล้างกันแล้วก็เอาไปใส่ท้องมันใส่าปากมันหน่อยที่ผมใส่ก็มีตะไคร้แล้วก็กระเทียมจะมีพริกไทยก็ใส่แล้วก็ดีโอเคล้างก่อนองุดนมงกูดเฮ้ปลานินไอ้ปลาทับทิม แรกเราก็หาถุงหน่อยเห็หแล้วเปิดไปที่ลำไส้ของพี่เขาโอ้โหกินกระเทียมก็จะหอมมาแล้วใส่กระเทียมไปแล้วนะนี่ก็บุบุอหน่อยบุบุอหน่อยยัดไปในลำไส้แลมวกรกูดด้วย ตัวใหญ่ก็จะใส่เยอะหน่อยอ๋อบไปที่ท้องฮะทับใส่ไปเลยแล้วก็นี่ติดปะรู้วไม พี่โตขึ้นใส่ซอสหน่อยใช่ไหมก็ทยหน่อยอืมสดาล้างหน่อยจะทาเกลือ,อ เกือบหมดยายดาวเนี่ยแหละคือใครเกลือเจ้หรือเกลยายเือยายนั่นแน่นของยายอ่ะฮะโปะเข้าไปโปะเข้าไปเดี๋ยวโปะไปฟังหนึ่งก่อนเป็นไงมะพราโรยทอโรยเกลือ ลงไปฟังเดียวก่อนเผาเผานะครับอตอนนี้นไงงานรับทานไหมพร้อมแล้วก็เอาส่งมาข้างล่างวาับอีกฟังหนึ่ง๋ยวเราเค่อยเอานะเกลือเกลือมันรวยเพราะมันตอกไม่ได้มันต้องต้องขี้น้าขอรมันน้ำไข่ใสไปไงเกลือแม่งรวยเกลือรวยไปกระทาไป นี่เรากำลังปลา,าเผาครับเฮ้มาดูกันเฮ้เดี๋ยวเราจะลองอพริกมันแล้วนะ เราจะพลิกกองพลิกดูนะตะเกียบโคตรยาวบ้านเล็กตะเกียบใหม่ติดว่ะเฮ้ยติดก็ให้มันถูกก่อนงรับทิมนะสวยไหม หอมมากคอมแบบมะกรูดอ่ะก็รอเ <c oughs> สร็จแล้วปะเผาเป็นไงดูใกล้ดูใกล้กลเฮ้ยไงปะเผานี <c oughs> ่ปลาทับทิมาอาจจะผิดแล้วครูนี่ยโคตรร้อนเลยวะ่ะ <c oughs> นี่ นงี้ยเกลือบีบครับผมก็มีน้ำตาลโอเคนี่ครับเกลืออ,ออกก่อนจิ้มออกนิดนึ่งจิ้มเบา,านะครับเนี่ต้องรอขงข้างๆมัน ครับจะให้โดนเกลือนะจะจะหวานเจี๊ยบนี่ชิำๆอ้ยร้อนเจ้คนนีเลย มันยเฮ้ยท้องมันนะครับโหไปไงแสรนจนะโดนเหลือเกินเนี่ยไงปลาเผาเชิญนะเ,<แ>ะเ,นเจลองเจนผู้โชคดีครับกินปลาผมทิมครับว๊าป ปลาสดมากเออจ้ะมีเบิ้ลมีเบิ้ลเจ๊บอกสดสดจากแมคโครแมคโครอันนี้ก็เป็นตาของน้องอุ่นนะครับเจเย็นนะครับเจเย็นนะครับนี่แนมไปกลงวันค่อยๆค่อยๆค่อยๆไปมันจิ้มมันจิ้มลาดไปโอ้โหนี่คือฝ่ามือนี่คือมันใส่ทั้งฝ่ามือเลยนะ ามทางตรงไ่ตังอโอ้แหวงเขียวไม่หมดดูนุ่มๆดูนะจะจีบนะต้องมีตังเลี้ยงด้วยนะเฮ้ครับน่าจะรกพี่ปออาเป่าเน้นๆโอ้โหนไม่ต่างจากร้านเลย ใกล้นี้นี่ครับของเรามันต้องพุงปลาไปไงโอ้โหดูพุงปลาเน้นๆจิ้มหน่อยดูว้ทางนี้เว้ยทางนี้เว้ยจะยดจะยดโคตรอร่อยยัไงทำวะโคตรอร่อย เอาคลิปนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์ด้วยนะคะฮัลโหลฮัลโหลเจ๊พี่หนีไปแล้วกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์ด้วยคะช่องใครบ้างช่องอะไรนะปูจำช่องคุณมีชแนลคุณมีชแนลกับแอนฮันนิกแล้วก็จิ๊บจิ๊บชแนลจิ๊บจิ๊บชแนลด้วไปครับใครชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับคลิปทำปลาเผา